อาการวันนี้เป็นไงบ้างคะ
การตอนนี้ก็ดีขึ้น
จ้ะ
80% ได้แล้ว
มีอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงไปคะพี่
ก็ รู้สึกเหรอ ก็ ทานข้าวได้เยอะขึ้น
จ้ะ
แล้วก็ลมที่เรอเรื่อยๆก็ไม่มี มีน้อยมาก
ค่ะ จ้ะ แล้วก็ในเรื่องของ ที่เราซีเรียสคือเรื่องของกระดูกเนาะ
ใช่เรื่องกระดูก
ค่ะตอนแรกที่เข้ามานี่มีปัญหาอะไรตรงไหนบ้างที่เกี่ยวกับเรื่องกระดูก
ก็เกี่ยวกับกระดูกคอ
ค่ะ
กระดูกคอปวด ปวดกระดูกแล้วก็
จ้ะ
ปวดไหล่
อืม
มันมีก้อนเนื้อ ที่ยังใหญ่อยู่
มีอยู่ตรงข้างข้าง
ข้างซ้าย
เออ
แต่ตอนนี้ดีขึ้นมันยุบลงไปเล็กลง
ค่ะ ค่ะ
เออ
แล้วเราได้ไปเอ็กซเรย์หรือว่า อะไรเกี่ยวกับกระดูกไหมพี่
อ๋อไม่ได้เอ็กซเรย์เลย เพราะว่า
ค่ะ
เขาไม่เอ็กซเรย์ให้ไม่ได้ทำอะไรให้เพียงแต่บอก ว่าเออเป็นอย่างนี้ข้อกระดูกคอเสื่อมแล้วก็ให้ยาวิตามินมาทาน
ค่ะ ค่ะแล้วเราดูแลตัวเองมาประมาณกี่ปีที่เกี่ยวเรื่องกระดูกคอเสื่อม
แล้ว ก็เพิ่งจะรู้ว่าตัวเองเป็นนะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนแรกอ่ะก็เหมือนกับว่าเป็นกล้ามเนื้ออักเสบเพราะว่า
จ้ะ
จากที่ว่าเหมือนกับทำอะไรค้างไว้นานๆ
อืมอืม
ค้างไว้นานๆแล้วก็บอกว่าทำให้กล้ามตรงเนี้ยมันเกร็งกล้ามเนื้อมันเกร็งแล้วมันทำให้ปวดได้
ค่ะ ค่ะ
ก็นึกว่ามันจากกล้ามเนื้ออักเสบแล้วก็ไปกายภาพ
อืม จ้ะ
ไปกายภาพ ก็ ว่าดีขึ้นแต่ว่าก็มาเป็นหนักอีกทีหนึ่งเนี่ย
อืม
ตอนต้นปีเนี่ย
ค่ะ อันนี้จุดนี้ใช่ไหมพี่ที่มันทำให้เราตัดสินใจ
ใช่ใช่จุดนี้ทำให้เราตัดสินใจ
มาพบคุณหมอ
เออก็เห็นคุณนาเขาบอกว่า เขาเป็น
พี่นาที่มีปัญหาเรื่องกระดูกเสื่อมในคลิป
ใช่ไหม
เขาผ่าตัดใช่
เขาผ่าตัดมาแล้วไงแล้วก็เลยเออถ้าเกิดเราคิดว่าเราเป็นเนี่ยเราก็ต้องมาผ่าตัดเนี่ย
ผ่าแล้วเขาผ่า ค่ะ
มันก็ต้องมาเหมือนกับแบบว่าผ่าตัดแล้วมาทำอย่างนี้อีกอ่ะ
ค่ะ
สู้ทำอย่างนี้ไปเลยก็จะดีกว่าถูกไหม
ค่ะ จ้ะ
เออ
แล้วหลังจากทำครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะพี่
ครั้งนี้ครั้งที่เจ็ดที่จะทำ
ครั้งที่เจ็ดที่จะทำก็คือแสดงว่าอันนี้เป็นผลของที่เราทำไปหกครั้ง
อืมต้องทำ
ตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำไปเรารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงไหมพี่
ก็ บ่าไหล่คอดีขึ้น
ค่ะ
อืม
มันค่อยๆดีขึ้นเป็นขั้นบันได
ค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้น
ค่ะ จนถึงวันนี้ก็ประมาณ 80% มีหลงเหลืออยู่บ้าง
80% ได้แล้ว ใช่
นะคะ
อ่า
แล้วในเรื่องอื่นเป็นไงบ้างเกี่ยวกับผม
ก็ผมก็ไม่ค่อยร่วงแล้ว
ร่วง ค่ะ
ผมไม่ค่อยร่วง
ปกติปัญหาผมร่วงนี่มีมานานยังคะ
มีมานานแล้วหลายปีแล้วเป็นสิบสิบปีแล้วเรื่องผมร่วงเนี่ยแต่ก็ไม่ได้สนใจเพราะว่า
ค่ะ
คือผมร่วงแล้วมันก็ขึ้นมาไง <laughs> ก็เลยไม่ค่อยรู้สึกแต่ว่ามันก็จะบางลงเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
คือจาก มัดใหญ่ก็แต่มันก็ร่วงก็ค่อยๆมันก็ผมมันก็ขึ้นไงก็เลยไม่คิดอะไรมาก
ค่ะ ค่ะ แล้วอาการที่เป็นปัญหาอย่างหนึ่งคือเรื่องเลยที่เราเป็น
อืม
มันเลอขนาดไหนพี่ตอนแรกเลย
เลอมากเลอจนเหมือนกับจะอาเจียนนั่นแหละ
ค่ะ ที่บอกว่าถึงขนาดติดตะขอเสื้อในไม่ได้ด้วย
ใช่ ติดไม่ได้เดี๋ยวนี้ติดได้แล้ว
ค่ะตอนนี้รู้สึกสบายตัวขึ้น
สบายตัวขึ้น
นะคะ
ดีขึ้นสดชื่นขึ้นแล้ว
<laughs> นอนหลับเป็นไงบ้าง
<laughs> นอนหลับดี
ค่ะขับถ่ายปกติเนาะ
ขับถ่ายปกติ
ผิวพรรณเป็นยังไงบ้างพี่
ผิวพรรณก็รู้สึกก็ดีขึ้นอ่ะ
ค่ะ
มันเหมือนมัน มีมันไม่แห้ง
อืมปกติคือเราเป็นคนผิวแห้งผิวด้วย
ใช่ใช่เป็นคนผิวแห้ง
นะคะ อันนี้ก็รู้สึกว่าชุ่มชื้นขึ้น
อืม ชุ่มชื้นขึ้น
ใบหน้ามีการเปลี่ยนแปลงไหมพี่
เอ๊ะก็ไม่ค่อยได้สังเกตนะ
โอเค วันนี้ผ่านไปประมาณกี่วันแล้วคะ
<laughs> ก็ วันนั้นทำวันที่ 30 ครั้งแรกวันที่3
ครั้งแรกเนาะวัน ที่ 3เดือน6
แล้ว ใช่แล้วก็หยุดไป
ค่ะ
หยุดมาทำถึงวันที่เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบ ยี่สิบเท่าไหร่23มั้ง22 23มาทำวันนั้นใช่ไหมแล้วก็หยุดมาก็มาทำเอาวันนี้ก็เกือบเดือน
ค่ะ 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 ค่ะ
<laughs>
รู้สึกพอใจไหมพี่กับผลที่เราได้รับ
ก็พอใจอะนะ
ค่ะ
อืม
เราสัมผัสได้จริงๆเนาะจากอาการอะไรต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไป
ใช่ใช่ อืม
นะคะให้แนะนำถึงคนที่มีปัญหาเรื่องกระดูกกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แนะนำนิดนึงถ้าเขามีปัญหาเหมือนเราอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้า มีปัญหาเรื่องนี้ก็ ลองมา ปรึกษาดู
จ้ะ อันนี้เดินทางมาจากที่ไหนเอ่ย
เดินทางมาจาก เขาเรียกอะไรอะบางแค
ปีนี้อายุเท่าไหร่คะ
ปีนี้อายุ58
ค่ะแล้วหลังจากบูรณาการร่างกายไป6ครั้งเรารู้สึกว่าความสดชื่นเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกย้อนวัย กลับไปได้ไหมพี่
ก็ได้นะได้
ประมาณสักกี่ปีคะพี่
ก็6-7 ปีแหละ
ค่ะ
ก็เหลือสัก50กว่าๆหน่อยโอ้
ประมาณ
มันมีความรู้สึกว่ามัน อะไรอะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> รู้สึกก็เหมือนกับมันจะ อะไรอะ บอกไม่ถูกมันเหมือนกับ มันจะกลับไป นั่นน่ะย้อนอายุตัวเองมั้ง
ยังไงอะพี่ความรู้สึกยังไงบ้างอาการ
มันเหมือน มันมีไอ้นั่นน่ะที่ว่า อะไรอะ คือมันรู้สึกมันกระฉับกระเฉงขึ้นหน่อยนึงอะนะ
อืมจ้ะ ความสดชื่นความแข็งแรง
เออความสดชื่นแข็งแรง
หมายถึงว่าเรานอนตื่นขึ้นมาอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่แล้วเมื่อก่อนเนี้ยเป็นไงอะคะพี่
ใช่ใช่
ก่อนที่จะบูรณาการร่างกายเนี่ย
มันก็ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่อ่ะ
อืมอืม ก็คือตามวัยตามอายุเราแต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนมันกระชาก
ตามวัยตามวัย เออมันกระชากกลับมาหน่อย
กลับมา แล้วตอนอายุ50กว่าๆเราเป็นยังไงบ้างพี่ถ้าย้อนไปถึงตอนนั้น
<laughs> อายุ50กว่าๆมันก็ตอนนั้นก็ดูแข็งแรงนะ
ค่ะ
เออ
ทำอะไรกระฉับกระเฉงกระปี้กระเป๋า <laughs> โอเคถ้าให้พูดอะไรก็ได้ค่ะนึกถึงนายแพทย์พงศธรคลินิกแล้วให้พูดคำอะไรก็ได้หนึ่งคำสั้นๆจะพูดว่าอะไรคะ
ใช่ใช่ยังกระปี้กระเป๋าอยู่ <laughs> เออ ถ้ามีปัญหาสุขภาพก็ลองมาปรึกษา ที่คลินิกดู
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ